เรามาฟังวิทยากรพิเศษว่ารู้สึกยังไง
วิทยากรพิเศษดูอาวุโสเลยอะ <laughs> เอาวิทยากรพิเศษคนแรก
แนะนำ
เขาเขามีเรื่องตื่นเต้นในช่วงที่ผ่านมาค่ะ แนะนำเชิญเลยค่ะแนะนำตัวเองด้วย
อ๋อครับก็สวัสดีครับผมชื่อข้าวปั้นนะครับตอนนี้อยู่ม ห้าโรงเรียนเตรียมอุดมครับก็
อ๋อ
ตอนแรกที่มารู้รู้จักการดูจิตนะครับก็ประมาณสองเดือนที่แล้วครับตอนนั้นเป็นช่วงสอบ final เทอมหนึ่งที่โรงเรียนผมครับซึ่งตอนนั้นก็เครียดมากครับเพราะว่าม
อืม
ห้าก็เรียนยากขึ้นมากแล้วก็เหมือนผมดันจับพลัดจับผลูมาอยู่ห้องที่มันพิสดารนิดนึงในโรงเรียนนะครับ
อืม
ก็ก็เลยยิ่งเรียนเครียดมากเลยครับแล้วตอนนั้นดูเครียดมากแม่ก็เลยแนะนำให้รู้ให้รู้จักกับป้าปั้นครับเรื่องการดูจิตนะครับก็เลยได้เริ่มมาฝึกประมาณตอนประมาณเดือนกันยาครับ
อืม แล้ว มีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้าง
รู้สึกมีความสุขนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่จะมาดูทำไมรู้สึกว่าแบบต้องดูจิต ทำไมรู้สึกต้องหาหนทาง
อืม
ขนาดนั้น
ตอนนั้นอยากฝึกสมาธิครับ
อ่า
อยากทำให้มันสงบครับเพราะตอนนั้นมันฟุ้งซ่านนะครับแบบอ่านหนังสือไปมันก็เครียดว่าเอ้ยแบบอ่านไม่เสร็จสักทีเพื่อนเก่งกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความว่าพออยู่ห้องที่มันพิสดารนิดนึงก็เลยมีแรงกดดันจากสังคมมีอะไรอย่างเงี้ย
อืม สังคมมันแรง
ความคาดหวังจากเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหแต่ตอนนั้นก็คือยังไม่รู้จักการดูจิต
ยังไม่
ป้าปั้นเป็นผู้ต้องบอกว่าแนะนำให้เราเข้าสู่วงการการดูจิตเลย
ใช่
แต่เขาก็ดูจิตมาตลอดนะคะแล้วมีการเปลี่ยนแปลงยังไงบ้างได้ข่าวว่าเหมือนแบบมีเรื่องตื่นเต้นตอนที่ไปแข่งขันด้วย
อ๋อครับพอดีประมาณสองสัปดาห์ที่แล้วครับผมได้ไปผมเป็นตัวแทนโรงเรียนกับเพื่อนเป็นทีมไปแข่งงานตอบปัญหาแพทย์มขอนแก่นครับก็เขาจะคัดเป็น ทั้งหมดเหมือนสมัครไป หนึ่งพันห้าร้อย ทีมแล้วเขาจะคัดไปร้อยทีมไปแข่งที่นั่นครับผมก็แล้วโรงเรียนหนึ่งส่งได้สามทีมผมก็จับพลัดจับผลูได้เป็นหนึ่งในทีมที่ได้ไปครับ
อืมก็พิก็พิสดารจริงนะนะนะ
ครับก็ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ผมมี downline ในการสอนดูจิต
มี downline ด้วยนะคะตอนเนี้ย <laughs> น่ารักจัง ยังไงยังไง
ครับเดี๋ยวเล่าเรื่องอะไรนะคือเรื่องมันประมาณว่าผมก็ไป ที่ไปแข่งที่มอขอนแก่นกันครับก็รอบร้อยทีมก็ผ่านเข้ามาแล้วก็คัดเหลือรอบสองเหลือสี่สิบทีมครับแล้วก็จนรอบสุดท้ายคัดเหลือแปดทีมก็ก็อึ้งๆครับพอรู้สึกว่าอีกสองทีมที่ส่งไปเขาเป็นระดับระดับชาติเขาไปแข่งระดับชาติกันมาแล้วเขามีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยครับแต่ว่าเราดันเป็นทีมเตรียมทีมเดียวที่หลุดเข้าไปครับก็เลยยิ่งกดดันด้วยครับเพราะว่าตอนนั้นเราแบกชื่อของโรงเรียนอยู่ด้วยครับ
อืม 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 ศักดิ์ศรี
มันแข่งประมาณสามสิบข้อครับที่แข่งกันประมาณว่าสิบห้าข้อแรกครับทีมผมรั้งท้ายครับอยู่อันดับเจ็ดอันดับหกอันดับแปดอยู่อย่างนี้
อืม
ครึ่งแรกครับจนมันมีเบรกครึ่งประมาณห้านาทีครับให้พักอะไรครับก็ ตอนนั้นเครียดกันมากครับแล้วเพื่อนหันมาพูดเลยว่าเพื่อนพูดประโยคนี้เลยนะครับอาจจะไม่สุภาพเพื่อนว่าเชี่ยเราแม่งทำโรงเรียนเสียชื่อเสียงวะ เพราะว่ารุ่นพี่เตรียมปีสองปีก่อนคือแชมป์แชมป์มาสองปีแล้วครับเราปีนี้ผมผมผมเป็นทีมเตรียมแล้วผมเห็นอยู่โอ้คะแนนเราที่เจ็ดเราลังท้ายเลยเราไม่ไม่น่าไปได้ไกลนะ อาจจะเป็น เสีย ที่ทำมาสามปีพี่รุ่นพี่สองปีก่อนทำมาแชมป์แชมป์มาสองปีแล้วเรามาขึ้นเวทีแล้วเป็นที่โหลทีมแรกอะไรอย่างเงี้ยเครียดมากตอน
สร้างประวัติศาสตร์เหมือนกันนะจริงๆมันก็เท่เหมือนกัน
ใช่ฟังประวัติศาสตร์นะ ครับตอนนั้นก็เครียดมากผมก็เลย ตอนแรกผมก็เลยยกเอ่อเอาเหรียญหลวงหลวงพ่อขึ้นมาวางบนโต๊ะก่อนนะแบบจะได้รู้สึก
อ๋อเป็นการข่มขวัญคู่ต่อสู้ไว้ก่อนอ่ะ
ครับ <laughs> ตอนแรกทำทำฮาๆผมก็เอาเหรียญขึ้นมาวางแล้วก็ผมก็เอ่อเอาผมเอาสองอย่างขึ้นมามีเหรียญหลวงพ่อกับอันนึงเป็นพระเกี้ยวเข็มโรงเรียนผมองค์จริงที่รับจากผอ.เอาพระเกี้ยวองค์จริงมาวางไว้แล้วก็ตอนนั้นเหรียญหลวงพ่อเหมือนผมก็จะได้กลับมาดูจิตนะเพราะตอนนั้นมันมันก็ผมก็เครียดอยู่จริงๆครับ
อ่า อืม
แล้ว
ต้องนิมนต์หลวงพ่อออกมาจากคอเลยเนาะ <laughs> เพื่อเตือนตัวเองให้ดูจิต
แล้วตอนนั้นผมก็เลยบอกเพื่อนว่าเอ้ย ไม่ต้องเครียดเดี๋ยว ผมผมบอกเพื่อนว่าเดี๋ยวผมสอนนั่งสมาธิสอนทำสมาธิแล้วก็อย่าไปสนว่าเราเป็นเตรียมอุดมเราต้องแบกภาระโรงเรียนสิ่งที่เราโฟกัสตอนนี้คือเราสนแค่โจทย์ที่อยู่ข้างหน้าเรา
อ่า อ่า
เรามีภารกิจอยู่แค่นี้เราคิดแค่ปัญหาที่เขาถามมาเราไม่ต้องไปสนกับใจกับอย่างอื่นนะครับ
อืม อืม
ครับแล้วก็ตอนนั้นผมไม่ได้มีความคิดเรื่องอื่นเลยครับก็คือสนใจอยู่แค่ตรงนั้นแล้วก็ผมดูอยู่สองอย่างครับคือดูจิตกับทำโจทย์แค่นี้ครับ
อืมแล้วสอนเพื่อนก็คือสอนให้ดูจิตอย่างนี้เลย
ใช่ครับ
คือเขาก็ทำได้เลยห้านาทีที่เขากดดันมากๆหรอ
ก็ตอนนั้นแหละครับมันกดดันก็เลยทำได้
แล้วส่งกระแสไหมหรือว่า
กระแสไม่ได้ส่ง
อ๋อก็คือให้ทุกคนมาโฟกัสตรงนี้บอกเขาอย่างนี้
บอกบอกเพื่อนว่าให้นั่งสมาธิแล้วก็ให้ปกติจะหายใจกันครับผมก็บอกเออให้ลองมารู้สึกที่ใต้
อ่า
sternum นะ
อืมภาษาเนาะถ้าหากว่าไม่เรียนมาด้วยกันอาจจะฟังไม่เข้าใจเนาะ <laughs> เอาใต้ sternum เลยนะเอาตรงลิ้นปี่อะเนาะภาษาภาษาคนปกติเนาะอ๋อ
อ่า
อ๋อให้รู้สึกเขาก็รู้สึกได้เลย
แต่แวบนั้นครับก่อนที่ผมจะสอนเพื่อนดูจิตผมมีความแค่ความคิดเดียวที่แบบเข้ามาในหัวเลยครับคือผมคิดว่าผมอยากได้แบบได้ผลสำเร็จที่ดีในงานวันนั้นหรือแบบได้แชมป์มาเพื่อผมอยากจะมาเล่าว่าการดูจิตมันได้ผลมันช่วยเราจริงๆครับ
โอ้โห แล้วผลที่เกิดขึ้นคือ
ก็สิบห้าข้อนั้นผมเหมือนตัดความคิดทุกอย่างตัดว่าเราจะทำเตรียมเสียงชื่อเสียงไหมตัดว่า
อ่า
เพื่อนที่มาอีกสองทีมจะรู้สึกยังไงครับผมสนแค่ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราคือโจทย์ที่เหลืออีกสิบห้าข้อแล้วก็ก็พยายามเต็มที่ก็แบบให้จนพลิกเกมขึ้นมาได้นะ
อืมก็สร้างประวัติศาสตร์
ครับ ครับ
ไม่ใช่ที่โหลของเตรียมแต่เป็นที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง
นะ
โอ้สุดยอดไปเลย
อ๋อ
ครับ
สร้างประวัติศาสตร์โดยการนิมนต์หลวงพ่อออกมาไว้กับข้อสอบด้วยพร้อมกับสอนเพื่อนดูจิตด้วยสุดยอดไปเลยแล้วคิดว่าเพื่อนๆเขาเขาเขาได้มา feedback ไหมว่า downline ของเรากลุ่ม downline อ่ะ เขาได้มาบอกไหมว่ามันเหมือนมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไง
ไออันนี้ยังเลยครับ
แต่ก็รู้สึกว่าเขาเหมือนเครียดน้อยลงเหรอหรือว่ายัง
ก็ช่วงนี้เขาก็ดูเครียดๆน้อยลงกันนะครับเพราะก่อนก่อนไปสอบนี่เครียดกันมากครับมีเพื่อนคนหนึ่งอ่านหนังสือตีสี่ตื่นหกโมงมาเรียนอะไรเงี้ย
หรอ อืม น่ากลัวมากเลยอะไม่เคยโอ้อ่านตีสี่ตื่นหกโมงโอ้โหเครียดจริงค่ะเพราะแสดงว่าโชคดีมากๆที่ที่เพื่อนได้มี upline แบบเรา
เพราะว่า งานงานนี้พูดตรงเลยครับดูดูจิตช่วยเอาไว้เลย
ใช่ป่ะเนี่ยเรา ดูจิตช่วยเอาไว้จริงๆโอ้โหอนุโมทนาครับไม่มีเวลาห้านาทีแต่สอนเพื่อนบนเวทีได้แล้วเพื่อนก็สามารถคือตัดความเครียดได้แล้วก็
แล้วสรุปได้นี่ยังไงเนี่ยได้ที่หนึ่งหรือว่า
หัวแข็งออกมา ได้ที่หนึ่งค่ะ
เอาตกลงนี่ได้ที่หนึ่งเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
หลวงพ่อก็ยังเข้าใจว่าได้ที่โหลอยู่เพราะพอดีเราคุยกันแล้วหลวงพ่อแบบ สุดยอดมาก
อยากอยากจะบอกอะไร อยากจะบอกอะไรกับใครๆเพื่อนๆเด็กนักเรียนคุณครูหรือทั่วๆไป
ครับคือ
ก็ อย่างนี้สามารถก็เรื่องอย่างนี้ก็สามารถก็ช่วยประเทศชาติได้อย่างนั้นนะคิดว่าง่ายไหมอย่างนี้คิดว่าง่ายไหม
อืม
ง่ายอยู่ครับ
อ๋อง่ายอยากจะพูดอะไรกับผู้บริหารบ้านเมืองหรือคนทั่วประเทศบ้าง
อ๋อ ครับคือมีสองอย่างที่ผม reflect ได้จากการดูจิตนะครับคือระหว่างที่ช่วงช่วงแรกๆครับที่ผมอาจจะยังไม่ได้สม่ำเสมอมากนะครับผมผมมีวิธีหนึ่งที่ผมลองแล้วรู้สึกมันดีมากเลยครับคือผมตั้งนาฬิกาไว้เลยสามสิบนาทีครับถ้าสมมุติมันครบสามสิบนาทีแล้วแล้วเรายังไม่ได้ดูจิตอยู่หรือแบบเราหลุดไปคิดกับอย่างอื่นให้แบบเรามีสติอยู่เสมอว่าเราจะต้องกลับมาดูจิตเรื่อยๆเรื่อยๆครับผมตั้งสามสิบนาทีไปทั้งวันเรื่อยๆไปเลยครับแล้วผมรู้สึกว่ามันมัน work มากเลยจริงๆครับทำให้ผมได้ดูจิตตลอดเวลาหรือว่าถ้ามันหลุดไปแล้วเราลืมตัวมันก็จะไม่เกินใน time frame สามสิบนาทีนี้ครับ
อืม
แล้ว
สุดยอดมากเพราะจริงๆเด็กเก่งๆมีเยอะมากแต่เด็กที่รับมือกับความเครียดไม่ได้
มีวิธี
ก็มีเยอะมากเช่นเดียวกันบางทีเราอาจจะเหมือนแบบสูญเสียบุคลากรที่เก่งๆไปเพราะบางทีเขารับมือกับความเครียดไม่ได้แล้วเขาไปตัดสินอะไรบางอย่างเนาะเขาบันคิดว่าตรงนี้มันน่าจะช่วยเพื่อนๆหรือว่าเยาวชนได้ไหม
อันนี้ตอนตอนแรกๆก่อนที่ผมยังรู้จักอ่ารู้รู้รู้จักการดูจิตนะครับผมเครียดมากเลยนะครับเรียนแล้วด้วยความว่าอยู่โรงเรียนผมทำกิจกรรมเยอะด้วยครับเป็นกรรมการนู่นกรรมการนี่ก็เลยรู้สึกเป็นกรรมการนักเรียนกรรมการตึกครับก็เลยรู้สึกมันก็ยิ่งเครียดมีภาระส่วนนู้นส่วนนี้บางทีเราแค่รู้สึกเราอยากอยากหลับแล้วไปเลยครับมันเครียดมากจริงๆครับช่วงหนึ่ง
อืม อืม อืมมันเป็นความคิดแวบหนึ่งเลยใช่ไหมที่เรารู้สึกว่ามันเครียดมากจนเหมือนหาทางรับมือไม่ได้อย่างเงี้ย
ใช่
โอ้แต่โชคดีเนาะที่มีป้าปั้นที่เป็น upline ของเรา
ใช่
<laughs> เพราะอนุโมทนากับพี่หมอปั้นจริงๆเลยค่ะ
โอ้อยากจะหลับแล้วปุ๊บไปเลยใช่ไหม
อยากจะหลับไปเลยแต่เรายังไง
โอ้อ่ะอ่ะคนนี้ยังไม่หลับ
คนนี้ไม่หลับไหม
จะกลับไปนั่งเลยเหมือนกัน
เอออยากจะกลับไปนั่งเพราะนั่งแล้วสบาย อย่าลองให้แปมแปมเล่าให้ฟังสิ
โอ้โห
แปมแปม เป็นไงบ้าง
หนูอาจจะไม่มีเรื่องที่น่าตื่นเต้นเหมือนข้าวปั้นเพราะว่าโรงเรียนหนูก็อาจจะแบบไม่ได้เรียนเครียดอะไรขนาดนั้นนะคะแต่ว่า เหมือนกับว่าสมัยก่อนหนูก็เป็นคนที่แบบคิดมากแล้วก็แบบว่าเครียดง่ายเหมือนกันเหมือนช่วงแรกๆที่เข้า เอ็ม ยู ไอ ดี เอส มาก็แบบปรับตัวเยอะเพราะว่าเป็นเอิ่มนักเรียนคนเดียวที่จากโรงเรียนเก่าที่ไปที่นั่นใช่ไหมคะแล้วก็มีเรื่องเครียดแล้วก็แบบการเรียนที่เปลี่ยนไปด้วยอะไรเงี้ยก็
อืม
ก็มีเรื่องเครียดแล้วก็มันมีช่วงหนึ่งที่แบบทำข้อสอบ math ไม่ได้เลยแบบมั่นใจว่าทำได้แต่ว่าแบบเกรดเกรดออกมาก็แบบได้แบบ D บวก C บวกซึ่งแบบปกติหนูได้ A หนูก็แบบรับไม่ได้ช่วงหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า เหมือนกับว่าพอผ่านไปเรื่อยๆก็แบบหลังจากที่มาเจอหลวงพ่อก็รู้สึกว่าปล่อยวางได้ง่ายขึ้นแบบตกก็ไม่เป็นไรก็ตกไปเดี๋ยวค่อยไปเอางานหน้าก็ได้
ปล่อยวาง อะไรนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พอเดี๋ยวพอพ่อกับแม่สบายใจมากแล้วตอนนี้ไม่เป็นไรก็ตกตกไปเดี๋ยวงั้น น่ารัก เขาพูดเขาพูดน่ารักมากเลยอ่ะ
เหมือนกับว่า
อันนี้คือถ้าทุกคนปล่อยวางได้แบบนี้นี่แบบบรรลุเลยเนี่ยเนี่ยผู้ใหญ่นี่หัวเราะเลยเพราะส่วนใหญ่ผู้ใหญ่เขาไม่ปล่อยให้ตกแล้วเขามีความคาดหวังไง
หมายถึงว่า หมายถึงว่าถ้าเกิดตกก็อาจจะเป็นตกแบบสมมติว่าเป็น quiz ย่อยก็ตกได้แต่ถ้าเป็น exam ก็ตั้งใจนิดนึงค่ะแต่ว่าเหมือนกับว่ามันทำให้แบบหายเครียดมากขึ้นอะไรอย่างนี้เพราะว่า
อืม อืม
เหมือนกับว่าอย่างเช่นแบบหลายๆรอบก็สามารถปล่อยวางได้เร็วขึ้นจากปกติก็จะคิดแล้วคิดอีกอันนี้ก็แบบ
อืม อ๋อ
สามารถแบบว่า อาจจะแบบเออคิดในแง่ดีได้ง่ายขึ้นแล้วก็ปล่อยให้มันตามเป็นไปตามที่กำหนดมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเหมือนเหมือนจริงๆเราก็มีความคิดคิดคิดของเราอยู่เรื่อยๆแล้วเราไม่ปล่อย
มันก็ตอนนี้ก็ไม่ได้ปล่อยได้หมด มันก็มีความคิดอยู่เรื่อยๆค่ะ แต่ว่ามันก็ดีกว่าสมัยก่อน เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเกิดแบบเป็นสมัยก่อนน่าจะเครียดกว่านี้เยอะแบบ
อืม
เวลาสอบ math ทีนึงต้องมานั่งอ่านแบบเยอะแบบมากๆทั้งที่แบบเพื่อนบางคนก็แบบปล่อยตกไปเลย แต่ว่าสมัยนี้ก็แบบว่าก็ก็อ่านอยู่ค่ะ แต่ว่าก็แบบไม่ต้องแบบเครียดมากเลยรู้สึกว่าอ่านได้เข้าใจง่ายขึ้นแบบถ้า
อืม
quiz ย่อยๆก็แบบคืนเดียวก็ถ้าเกิดแบบไม่มีเวลาจริงๆก็คืนเดียวแล้วก็ไปสอบก็โอเคค่ะ
โอ้แล้วแล้วตอนแรกที่คุณพ่อคุณแม่พามาแปมแปมคิดว่าเขาบังคับเราไหมต้องแบบพามาทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกว่าไม่บังคับเพราะว่าเหมือนพ่อกับแม่พาไปแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะตั้งแต่แบบ
อ๋อ
เจ็ดแปดขวบก็ ไปนั่งสมาธิอะไรพวกนี้ค่ะ
อืมแต่พอพอเหมือนมาดูจิตแล้วแปมแปมเห็นการเปลี่ยนแปลง
รู้สึกเครียดน้อยลงแล้วแบบว่า เหมือนเรื่องที่คิดแบบมัน เหมือนบางครั้งที่รู้สึกว่าแบบว่ามันจะแบบมันแย่มากๆแล้วพอแบบย้อนกลับมาดูจริงๆมันก็อาจจะไม่แย่ขนาดนั้นจริงๆ ช่วงนั้นที่เรารู้สึกแบบนั้นอาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นแค่แบบช่วงขณะหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพราะว่าเราไปเกาะความคิดแต่พอเราเหมือนไม่เกาะความคิดอ้าวโถเอ้ยมันก็เรื่องแค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย โหนี่แบบว่าเขาพูดแบบชัดเจนว่าคือแสดงว่าเด็กๆแบบว่าน้องๆดูจิตกันอยู่ตลอดเวลาสามารถพูดคำว่าปล่อยวางได้ ในขณะที่พวกเราผู้ใหญ่ปล่อยปล่อยมันไปเถอะแต่ข้างในก็ยังวนคิดต่อคิดต่อเรื่อยๆแต่นี่คือเขาปล่อยแล้วเขาก็เหมือนกับว่าพอเขาเล่ามันเห็นภาพของการที่ไม่ว่าจะทำอะไรคือเขาแบบความคาดหวังกับตัวเองของเขาน้อยลงแต่เขามีความสุขมากขึ้น รู้สึกมีความสุขมากขึ้นไหมหรือว่ายังไง
รู้สึกว่ามีความสุขง่ายขึ้นเพราะว่าปล่อยวางเรื่องที่เครียดได้ง่ายขึ้น
โอ้โห สุดยอดเลยอ่ะอนุโมทนาค่ะมีอะไรอยากจะฝากเพื่อนๆหรือว่ากัลยาณมิตร น้องๆรุ่นน้องที่เขามาปฏิบัติเนี่ย
รู้สึกว่า
<laughs> รุ่นน้อง
แบบ ฝึกแรกๆอาจจะไม่เห็นทันทีแต่ว่ารู้สึกว่ามันจะแบบเหมือนซึมซับไปเองมากกว่า
อืมไม่เห็นสักทีคือแต่ว่า
ไม่ไม่เห็นชัดแบบทันทีแต่ว่า
อ่า
เหมือนกับว่ามันจะแบบมันจะเคยชินไปเองแล้วมันจะปล่อยวางไปเองแบบเราจะไม่เห็นว่าแบบครั้งถัดไปเราปล่อยวางได้เลยแต่ว่าแบบมันจะค่อยๆปล่อยวางง่ายขึ้น
อ๋อเนียนๆแบบคือ
อืมใช่
โห สุดยอดเลยค่ะ <laughs> อนุโมทนาค่ะเลือกวิทยากรไม่ผิดเลยนะคะวันนี้ผู้ใหญ่ฟังแล้วมีกำลังใจมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งแปมแปมแล้วก็ข้าวปั้นเลย
มี อะไรเพิ่ม มีอะไรเพิ่มครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหม
อ๋อครับพอดีตอนผมระหว่างที่ฝึกดูจิตมาครับผมได้ตั้งข้อสังเกตเรื่องหนึ่งครับจริงๆครั้งก่อนที่ผมมาผมเคยพูดไปแล้วครับเรื่องที่ว่าผมแบบเวลาดูจิตเหมือนตอนแรกผมก็เคยคิดว่าเอ๊ะเวลาเรียนไปเราไม่ต้องใช้สมาธิกับเรื่องที่เราจดจ่ออยู่หรอเราจะดูจิตไปได้ด้วยจริงหรออะไรประมาณนี้ครับ
อืม
คือผมตั้งข้อสังเกตว่าเวลาเราเรียนแล้วเราวอกแวกไปกับอย่างอื่นครับแปลว่ายังไงเราก็พยายามเหมือนเราพยายามโฟกัสกับการเรียนแต่มันก็มีอะไรสักอย่างที่เราไปอยู่กับอย่างหนึ่งครับผมก็เลยได้ข้อสรุปว่ายังไงเราก็ต้องอยู่กับสักสองอย่างอยู่แล้วครับบางทีเหมือนความคิดเราหรือจิตเรามันจะแบบปุ๊บปุ๊บไปอยู่กับสองอย่างครับเวลาเรียนก็คืออยู่กับงานส่วนอีกอันนึงอยู่กับอะไรที่เราคิดไปเรื่อยเราอยู่กับความคิดนั่นแหละผมก็เลยเลือกว่าสองอย่างนี้ที่เราจะไปวอกแวกครับแทนที่อย่างอย่างหนึ่งเราอยู่กับงานเราอยู่กับสิ่งที่ผมเรียนอยู่อยู่แล้วแล้วอีกอย่างหนึ่งเรากลับมาอยู่ที่จิตดีไหมอะไรเงี้ยครับก็คือสองอย่างแทนที่มันจะไปวอกแวกเรากลับมาอยู่ที่ตัวเราเองแล้วมันทำให้ลีนขึ้นมากมันทำให้ผมไม่ไปวอกแวกกับอย่างอื่นแล้วก็กลับมาโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นต้องทำจริงๆแล้วเป็นเป้าหมายหรือว่าปัญหาที่อยู่ข้างหน้าจริงๆแล้วจัดการได้ดีขึ้นมากจริงๆครับหลังจากดูจิตมา
มันก็วอกแวกอยู่ดี อืม อ่า อืม โอ้โห แล้วเรารู้สึกไหมว่าเรามี ต้องแบบ กลับมา โฟกัสเนี่ยถ้าเราปล่อยวางได้อย่างเขาตั้งแต่แรกตอนเราแข่งเราไม่มีปัญหาเลยตกก็ตกเนี่ย เขาเนี่ยระดับปล่อยวางแพ้ก็แพ้เนี่ยเขาบอกเราเนี่ย
แพ้ก็แพ้ แบบดูจิตแล้วแบบมีความอยากเอาชนะน้อยลงค่ะแบบปล่อยวาง
ปล่อยวางนี่ปล่อยแต่ตอนนี้เขาก็ปล่อยเอาที่เจ็ดก็ที่เจ็ดใช่ไหม
ที่เจ็ดก็ที่เจ็ด ไม่ต้องกลับมาแล้ว
ไม่แต่อันนี้คือเขาปล่อยวางแต่เขากลับมาได้นี่พลิกวิกฤตเป็นโอกาสนี่โอ้โหเป็นเด็กที่ปล่อยวางกันจริงๆนะคะห้านาทียังสอนเพื่อนดูจิตได้ไม่ต้องอะไรแล้วไม่ต้องสนใจแล้วคือแบบดูจิตไปอย่างเดียว
เพื่อนเก่งด้วย
เพื่อนเก่งด้วยโอเคเพื่อนดูจิตเก่งด้วยค่ะ อนุโมทนาค่ะขอบคุณนะคะ
ครับ
ถ้าถ้า
โอ้น่ารัก
ถ้าเป็นแปมแปมนี่มันนี่แข่งทำไมอ่ะเสียเวลาน่าดูเลย
หนูคงไม่เลือกไปแข่งแต่แรกค่ะ
แข่ง <laughs> ใช่ไหม เห็นไหมนะ